สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ ครูจะพานักเรียนนะคะ มารู้จักกับการเขียนชีวประวัติและอัตชีวประวัติกันค่ะ สำหรับชีวประวัติและอัตชีวประวัตินั้นคืออะไรนะคะ เอาง่ายๆเลยนะคะ เขาบอกว่าชีวประวัตินั้นนะคะ เป็นงานเขียนชนิดหนึ่งที่เป็นการกล่าวถึงเรื่องราวของบุคคลในช่วงชีวิตนะคะ ชีวประวัติของบุคคลเนี่ย ไม่เพียงแต่จะกล่าวถึงวันเกิด อาชีพ การศึกษา แต่จะมีการ กล่าวถึงเรื่องราวของแต่ละช่วงชีวิตนะคะ แล้วก็เหตุการณ์สำคัญสำคัญที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตได้ ทั้งนี้นะคะ ถ้าเป็นประวัติของผู้เขียนของผู้แต่งเองนะคะ จะนิยมเรียกว่าอัตชีวประวัติค่ะ แล้วลักษณะงานนะคะ ระหว่างชีวประวัติกับอัตชีวประวัติเนี่ยมีความแตกต่างอะไรกันอย่างไรนะคะสำหรับชีวประวัตินั้นนะคะ เป็นงานเขียนที่นำเสนอข้อมูลและเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลค่ะ แต่อัตตะนั้นนะคะ จะเป็นงานนำเสนอที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับตัวเองนะคะ ขอเป็นของผู้เขียนเองค่ะ สำหรับชีวประวัตินั้นนะคะ จะนำเสนอเรื่องราวหรือประสบการณ์ มุมมองของบุคคล รวมทั้งเกร็ดต่างๆในชีวิตนะคะ แต่ถ้าเป็นอัตตะเนี่ย มันจะประกอบไปด้วยประวัติส่วนตัว การศึกษา การทำงาน ความสัมพันธ์นะคะ การเสียชีวิตนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวต่างๆ ที่สำคัญในชีวิตของตัวเองอีกด้วย ครูขอขยับแป๊บหนึ่งนะคะ สำหรับชีวประวัตินะคะ เนื้อหาประกอบด้วยประวัติส่วนตัว การศึกษา การทำงาน ความสัมพันธ์ หรือการเสียชีวิต และเรื่องที่มีความสำคัญในชีวิตของบุคคลหนึ่งๆนะคะ แต่ถ้าเป็นอัตตะ คือเป็นงานเขียนของเราเองเนี่ยนะคะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของการนำเสนอเรื่องราว ประสบการณ์ แล้วก็อาจจะเล่าถึงชีวิตที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนนะคะ โดยมากเนี่ยการเขียนอัตชีวประวัติเนี่ยจะเขียนจากความทรงจำของตัวผู้เขียนเอง มีลักษณะใกล้เคียงกับบันทึกความทรงจำหรือว่าไดอารี่นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่ใกล้เคียงนะคะ แต่ว่า ก็มีความแตกต่างกันอยู่เนาะ สำหรับหลักการเขียนนั้นนะคะ หลักการเขียนชีวประวัติเนี่ยต้องใช้ภาษาระดับทางการนะคะ หรือว่ากึ่งทางการ เช่นเดียวกับอัตชีวประวัตินะคะ ใช้ภาษาเหมือนกันเลยคือทางการหรือว่ากึ่งทางการ ก็คือจะมีภาษาพูดปะปนเข้ามานะคะ หลักการเขียนชีวประวัติเนี่ย อันดับแรกเลยเราต้องศึกษาข้อมูลหรือค้นคว้าเอกสารที่เกี่ยวข้องกับประวัติของผู้ที่เราจะเขียนซะก่อนนะคะ เนื้อหาหรือว่าแง่มุมที่มันน่าสนใจเกี่ยวกับคนคนนั้นเนี่ย ต้องแบบเอามาทั้งในอดีตปัจจุบันนะคะ แล้วก็แนวโน้มของในอนาคตว่าเขาจะมีลักษณะแบบไหน โดยเราอาจจะเพิ่มทัศนคติความคิดเห็นของเราลงไปด้วย แล้วก็อย่าลืมเขียนเลือกใช้ภาษาในการนำเสนอที่น่าสนใจนะคะ มีการเรียบเรียงลำดับอย่างชัดเจนเนาะ แต่ถ้าเป็นงานเขียนของเราที่เป็นงานประวัติของเราเองนะคะ ก็เขียนครอบคลุมเนาะ ทั้งเรื่องในอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตคิดว่าจะเป็นยังไง เราจะทำอะไรในอนาคต หรือว่าเล่าเหตุการณ์คติประจำใจหรือเหตุการณ์ที่ตัวเองเนี่ยประทับใจที่เคยผ่านมานะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าเขียนเกี่ยวกับครอบครัวของตนเองนะคะ การศึกษาแล้วก็การทำงานค่ะ แล้วแนวทางในการเขียนชีวประวัติและอัตชีวประวัติเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องเลือกเขียนประวัติของบุคคลที่น่าสนใจ มีตัวตนอยู่จริง หรือบุคคลที่เสียชีวิตไปแล้ว โดยอาจจะนำเสนอรูปแบบการดำเนินชีวิตทางด้านที่ประสบความสำเร็จ และความล้มเหลวเพื่อให้เป็นข้อคิดเตือนใจกับผู้อ่านนะคะ เขียนด้วยความบริสุทธิ์ใจเนาะ ปราศจากอคติ ไม่ควรเขียนสำนวนด้วยสำนวนโวหารที่แบบยกย่องจนเกินควร หรือมุ่งเพียงแต่แสวงหา แสดงเพียงแต่แสดงว่าเป็นบุคคลใดนะคะ แต่ควรชี้เห็นว่าเป็นบุคคลแบบไหน ควรค่าแก่การยกย่องยังไง และทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะคะ ผู้เขียนเนี่ยจะต้องศึกษาค้นคว้าข้อมูลข้อเท็จจริงเกี่ยวกับประวัติของบุคคลนั้นนะคะ อย่างถ่องแท้ในด้านต่างๆ นำเสนอข้อมูลโดยใช้ภาษาที่ถูกต้องแล้วก็เหมาะสม จำไว้ว่าครูมองว่าถ้าจะเขียนเล่าเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของคนอื่น ถ้าเป็นทางการก็คือเป็นภาษาแบบภาษาเขียนหมดเลยอะเนาะ แต่ถ้าอยากให้มันแบบไม่เครียดจนเกินไป แล้วก็เลือกมันแบบไหลลื่นได้ ก็คืออาจจะมีกึ่งภาษา ก็คือกึ่งทางการ ก็คืออาจจะมีภาษาพูดปนเข้ามานิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนิดนึงนะคะว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนักเรียนคิดว่าอันนี้นะคะ บทความนี้ตัวอย่างนี้เป็นงานเขียนแบบไหน ครูจะอ่านให้สัก 2-3 บรรทัดนะคะ ข้าพเจ้าถือกำเนิดในปีคศ 1956 นะคะ ในครอบครัวของชาวจีนที่อพยพมาจากประเทศจีนตอนใต้เข้ามาอยู่ในเมืองไทย ตาและยายพาแม่ของข้าพเจ้าซึ่งยังแบเบาะเดินทางด้วยเรือ ในสมัยนั้นผู้อพยพส่วนใหญ่ต้องเดินทางด้วยเรือ คาดว่าคงเป็นการอพยพหนีความอดอยากมาสู่ดินแดนแหลมทองซึ่งร่ำลือกันว่าอุดมสมบูรณ์ ขึ้นตอนนี้ว่าข้าพเจ้าถือกำเนิดแบบเนี้ยแสดงว่าต้องเป็นอัตชีวประวัติแน่นอนค่ะก็เป็นการเล่าเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของตัวเองนะคะ สังเกตดูว่าเขาจะใช้ภาษาที่แบบเป็นกึ่งทางการเนาะ มีภาษาพูดปะปนมานิดนึงนะคะ อันนี้ค่ะ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นะคะ เป็นพระราชโอรส ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะคะ องค์ที่ 62 พระนามเดิมว่าครูขอขยับนิดนึงนะคะ พระองค์เจ้าจิตเจริญนะคะ ประสูติเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2406 เนาะ มีพระสัมพันธวงศ์เธอนะคะ พระองค์เจ้าพระนารายณ์เป็นพระมารดา ต้นราชสกุลจิตรพงศ์นะคะ พระองค์เจ้าจิตเจริญ ทรงผนวชเป็นสามเณรเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2419 นะคะ ทรงผนวชเป็นพระภิกษุ ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อ 2427 ประทับณวัดบวรนิเวศวิหาร สังเกตดูว่า ภาษาพูดเนี่ยจะน้อยลงนะคะ เพราะว่าเราเริ่มเขียนถึงเกี่ยวกับคนอื่นเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นงานเขียนของชัดเจนเลยว่าต้องเป็นชีวประวัตินะคะ เป็นการเล่าเรื่องให้คนอื่นให้เกี่ยวกับของคนอื่นนะคะให้ฟังเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนชีวประวัติเนี่ย คนที่เราเลือกมานะคะ ต้องมีความเป็นที่รู้จักพอสมควรนะคะ แล้วก็ให้แง่คิดอะไรในการดำเนินชีวิตค่อนข้างจะเยอะนะคะ ดังนั้นโครงสร้างในการเขียนงานของเรานะคะ นักเรียนก็คือการเขียนอัตชีวประวัติก็คือเล่าเรื่องของตัวเอง ครูขอแบบก่อนที่จะไปนะคะ ครูขอสรุป concept คร่าวๆก่อนนะคะ concept ที่ความเปรียบเทียบระหว่าง อัตตะกับชีวะมันต่างกันยังไง สรุปคอนเซ็ปต์ง่ายๆเลยก็คือว่าอัตตชีวประวัติเนี่ยเป็นการเขียนเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเองนะคะ ส่วนชีวประวัติเนี่ยเป็นเรื่องราวของคนอื่น อัตตะเล่าเกี่ยวกับตัวเรา ชีวะเล่าเรื่องเกี่ยวกับคนอื่น ลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นงานของเราในวันนี้ก็คือ ทำอัตชีวประวัตินะคะ เล่าเรื่องประวัติชีวิตของเรานะคะ 1 หน้ากระดาษ A4 ไม่เกินนั้นนะคะ สามารถพิมพ์ส่งได้นะคะ โครงสร้างในการเขียนควรมีอะไรบ้างนะคะครูขอยกตัวอย่างแบบนี้ละกันอาจจะพูดถึงการเกิดนะคะ เกิดเมื่อไหร่นะคะ พ่อแม่เป็นใครนะคะ อดีตเป็นยังไงบ้าง ปัจจุบันเรียนอะไรที่ไหน อนาคตคาดว่าจะเรียนอะไร ประสบการณ์ที่ผ่านมาในการใช้ชีวิตมีอะไรบ้าง ที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจ เราฝ่าฟันความยากลำบากอะไรมา อะไรเหล่านี้มันสอนอะไรเราบ้างในการใช้ชีวิตนะคะ ประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถถามเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ